ก็เดี๋ยวนี้ก็โลกก็กว้างขวางนะคะ ก็เจอทางสื่ออินเทอร์เน็ต
ค่ะ
Facebook ค่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่ง add Facebook มาหา
เอ๊ะ แล้วเราก็เล่นตัวเราก็เลยรับ
ใช่ ค่ะ รับเลย อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าพี่จะมาหานะ เจ้าสาวบอกว่าถ้าเป็นคนจริงก็มาสิเขาก็มาจริงๆ
นี่ พอหลังจากนั้นแล้วเข้ามาหาคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ วันนั้นเดินทางกลับไป มีคิดถึงเขาบ้างไหม
ค่ะ ก็นิดนึงค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้นะคะความรักความคิดถึงที่มันค่อยๆก่อตัวด้วยระยะ
ค่ะ
เธอ
ทาง
คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน
ค่ะเจ้าผู้มีเกียรติทุกท่านคะกว่าที่เราจะเดินทางมาจนถึงช่วงเย็นในงานฉลองมงคลสมรสในวันนี้
หัวใจไม่ว่าใครไม่อาจ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคู่บ่าวสาวได้ผ่านพิธีอันเป็นมงคล
ฉันโชคดีที่เจอ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีการมั่นหมายอย่างเป็นทางการพิธีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรค่ะ
ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ
ซึ่งทั้งสองครอบครัวก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะที่เห็นว่าลูกหลานของตัวเองนั้นจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ
และเชื่อว่าแขกจะผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นนะคะก็พร้อมแล้วที่จะได้พบเจอกับเขาและเธอและเราจะมาทำความรู้จักกับความรักของคู่นี้บนเวทีแห่งนี้อย่างแน่นอน
คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี
ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
ชีวิตการครองเรือนนะครับ
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
กับชีวิต การเป็นแฟนกัน อาจจะมีความแตกต่างกัน มากพอสมควร
ทั้งหัวใจฉันมีเธอ
ในส่วนนี้ ก็ต้องฝากทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวไว้สักเล็กน้อยว่า ต่อไปเนี้ย นะครับเราจะต้องปรับตัวเข้าหากัน เป็นคนคนเดียวกัน เนื่องในโอกาสวันเป็นมงคลสมรสของคุณ สิริธรและคุณสมพล ในวันนี้ ผมขอให้ทั้งสองนั้น
รักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่าง
มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ
เพียงเพื่อเธอ
คิดหวัง สิ่งใดในชีวิตสมรส
ฟ้าให้มาเจอ
ก็จงประสบความสำเร็จทุกประการ
ให้เธอ
โดยเฉพาะยิ่งขอให้ทั้งสองนั้น
ฉัน
ประกอบธุรกิจ
ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้
ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปครับ
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้
ก็คืออยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยที่เห็นจากผู้ชายคนนี้นะคะ
ตรงที่เธอ
คือเขาเป็นคนที่รักทุกๆคนรอบๆข้างเขารักครอบครัวนะคะ แล้วก็รักครอบครัวหนูด้วย เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายตลอดระยะเวลาที่คบกันมานะคะ ไม่เคยเลยที่จะแบบว่า ทำให้หนูแบบลำบากมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่สรพลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลทุกๆอย่างแทนหนูได้ค่ะอย่างประมาณนั้นค่ะ
นี่อ่ะ
ก็นิสัยดีอัธยาศัยดี
นิสัยดี
ขยันเก่ง
ขยันเก่ง
เขารักหนู
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
อ่ะหนูก็รักพี่เหมือนกัน
ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ก็อยากให้พี่จำความรู้สึก ดีๆวันนี้ไว้เพราะว่ากว่าเราจะมีวันนี้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นที่รักของทุกคนรอบๆตัวค่ะก็อยากให้คือเขาเป็นคนดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็รักลูกหนูด้วยหนูก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าให้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะและนี่คือเจ้าสาวปรบมือให้กับทั้งคู่ค่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณ
ค่ะวันนี้ก็ แฟนอาจจะพูดไม่เก่งนะคะก็ขอเป็นตัวแทนของทางครอบครัว บุญเพชรแล้วก็ครอบครัวสวัสดีนะคะที่วันนี้มาเกี่ยวดองกันอย่างสมบูรณ์แบบนะคะก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะอาจจะ ไม่ค่อยเย็นสบายเท่าไหร่แต่ว่าดนตรีมันแน่นอนค่ะวันนี้
ค่ะ
<laughs> แต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ซึ้งใจมากๆที่แขกผู้มีเกียรติมาเยอะขนาดนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
คนเดียว